จิ๊บชอบบ้านของคุณยายที่สุดเลยครับ
หนูจ๋าชอบบ้านของคุณยายมากกว่ามีขนมให้กินทั้งวันเลยค่ะ
แม่บอกแล้วไงว่าอย่าพูดคำว่ากินให้ใช้คำว่ารับประทานคำว่ากินน่ะเอาไว้ใช้กับพวกไม่มีการศึกษาอย่างพ่อพวกเรานั่น
สม อย่าสอนลูกแบบนี้สิ
ทำไมอะคะคุณแม่ก็หนูพูดความจริงอะแล้วหนูก็สอนลูกแบบผู้ใหญ่มีอะไรก็พูดกันตรงๆไม่ต้องมาสร้างภาพโกหกเด็ก ถ้าพ่อมันเลวก็ต้องบอกว่าเลวนะ
เจ๊
คุณแม่คะ เดี๋ยวสายพาหลานกับคุณประกรณ์ไปทานขนมที่โต๊ะริมน้ำก่อนนะคะ
อ่ะไปสิลูกไป
ค่ะมาเร็ว
ขอบคุณมากนะคะคุณประกรณ์ ที่ขับรถมาด้วยกัน ได้อยู่ทานอะไรกันก่อนกลับนะคะ
เอ่อ ผมขออนุญาตทานแค่ขนมนะครับแล้วกลับไปทำงานเลยดีกว่าครับ ช่วงบ่ายผมมีประชุมที่เลื่อนไม่ได้ด้วยครับ
เดี๋ยวกลับพร้อมกันนะเจ้านายฉันขอไปดูที่หลับที่นอนให้ลูกก่อน
คุณยายคะ คุณแม่จะไม่นอนกับเราหรอคะ
คุณยายครับ คุณพ่อตีคุณแม่ด้วยเหรอครับ
คุณยายคะคุณพ่อกับคุณแม่จะเลิกกันเหรอคะ
ลมดีนะครับ
ค่ะ
ต้นไม้ก็เยอะด้วย เออ เออแล้วนั่นสำนักงานอะไรเหรอครับคุณสาย
อ๋อ เป็นสำนักงานจัดสรรที่ดินค่ะ
อ๋อจัดสรรที่ดินของคุณแม่คุณสายเพื่อขายใช่ไหมครับเห็นเจ๊เคยชวนผมมาซื้อที่ดินแถวนี้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
คุณอาครับให้ผมขี่คอหน่อยสิครับผมอยากเด็ดกิ่งไม้อันนั้นทำเป็นดาบตีกับหนูจ๋า
ไม่เอาจ๋าไม่ตีดาบกับพี่จิ๊บหรอกพี่จิ๊บชอบตีจ๋าเจ็บ
ก็เธออยากโง่เองอะ
เออ
จิ๊บ ทำไมว่าน้องอย่างนั้น ไม่ดีเลยนะ จิ๊บเป็นผู้ชายจิ๊บต้องปกป้องผู้หญิงรู้ไหม
ที่คุณพ่อยังตีคุณแม่ได้เลย
แล้วจิ๊บไม่สงสารคุณแม่หรอครับ หืม
สงสารครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ จิ๊บต้องอย่าทำร้ายใครโดยเฉพาะผู้หญิง จิ๊บต้องปกป้องคุณแม่กับน้องรู้ไหมครับ
ครับน้าสาย
มานี่มา
เออ คือแถวนี้ต้นไม้เยอะเออแล้วลมก็พัดดีนะครับเออสำนักงานของคุณสายคงไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับ
ค่ะ สายต้อง ขอโทษคุณประกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่รบกวนอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเลยครับ เป็นการรบกวนที่ผมเต็มใจนะครับ
คุณอามาจีบน้าสายเหรอครับ
จิ๊บ เอ่อพาน้องไปดูปลาตรงนู้นไป เดี๋ยวน้าให้พี่จำปาเอาขนมไปให้ แล้วถ้าใครไม่เชื่อฟังน้าเนี่ย น้าจะงดขนม หืม สายต้อง ขอโทษคุณประกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับเด็กเขาก็เป็นผ้าขาวดีนะครับ
ต่างจากผู้ใหญ่ เพราะยิ่งอยู่นานก็ต้องเจออะไรมากมายจนไม่เหลือความขาว พี่สมเป็นคนปากร้าย แต่จริงๆแล้วอะพี่สมเป็นคนจิตใจอ่อนไหวนะคะ
ผมทราบครับ ผมถึงไม่เคยถือสาปากของเจ๊เลยนะครับ เพราะหลายครั้งที่มีโปรเจกต์เกี่ยวกับโฆษณาเรื่องความรักหรือครอบครัวเนี่ยเจ๊เขามักจะคิดไม่ออกนะครับเพราะเจ๊เขาไม่อินกับเรื่องพวกนี้ครับ
คุณประกรณ์หมายถึงพี่สมเขาไม่ค่อยอินกับเรื่องครอบครัวเหรอคะ
เออ ไม่ใช่หรอกครับคือจริงๆเจ๊เขาอินเรื่องครอบครัวความรักมากนะครับแต่ที่เจ๊เขาคิดไม่ออกเนี่ยเพราะภาพในหัวของเจ๊อาจจะไม่ได้สวยงามนะครับเจ๊เขาถึงไม่มีไอเดียดีๆเสนอออกมานะครับ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน